สวัสดีแฟนบอลอาร์เซนอลทุกคนนะครับเอาวันนี้วันที่ 11 เมษายน 2016 นะครับ เมื่อวานมีการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกคู่สำคัญนะครับ เป็นทางด้านลิเวอร์พูลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอาร์เซนอลแล้วก็เสมอกันไปอย่างสุดมันเลย <laughs> มันแล้วต้องมี S ด้วย งงเหมือนใครคิดคำนี้เนี่ยผมงงมากเลย ก็เรียกได้ว่าเป็นเกมที่คุ้มค่ากับการรับชมนะครับทำประตูกันไปฝั่งละ 2 ลูก ครึ่งแรกเป็นของอาร์เซนอลครึ่งหลังเกมเนี่ยเป็นของลิเวอร์พูลนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วผมก็ติดใจนะ ผมมีความรู้สึกว่ามันจะเป็นไปได้ยังไงวะทีมอย่างอาร์เซนอลเนี่ยครึ่งแรกเล่นอย่างเทพเลย ยิงประตูนำคู่แข่งไป 2-0 ก่อนในครึ่งแรกแล้วโดนตามตีตื้นมา1-2 ในช่วงท้ายครึ่งแรก แล้วพักครึ่งไปเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นทำไมมันกลายเป็นคนละทีมเลยอย่างนั้นเหรอ มันดูสู้ลิเวอร์พูลไม่ได้ขนาดนั้นเลยเหรออะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่าพอไปดูเกมจริงๆไปนั่งดูจริงๆเลยว่ามันเกิดขึ้นตอนไหนว่าใครเคลียร์ก่อนอะไรเงี้ย คือเราเนี่ยไปเสียการครอบครองบอลตอนไหนวะที่ทำให้เรารู้สึกแบบกลายเป็นทีมที่แย่ขนาดแบบบางคนบอกว่าอาร์เซนอลเนี่ยมาเน้นรับเพื่อที่จะเอา 3 แต้มนะครับ คือกูไม่ยิงเพิ่มแล้วอ่ะกูเอาแค่ 2-1 ใครบอกว่าเราเน้นรับตั้งแต่ต้นครึ่งหลังอะไรเงี้ยมีคนบอกว่าไม่จริงนะคือแบบว่าจริงๆแล้วไปดูเกมเนี่ยคือเราไม่ได้เน้นตั้งรับ แต่ว่าเราอ่ะคล้ายๆหาบอลไม่เจออ่ะคือเราเอาบอลมาเริ่มเล่นตั้งเกมรุกสู้เขาไม่ได้อะไรเงี้ยจริงๆผมไปดูแล้วมันก็ไม่เชิงว่าเรามาตั้งรับหรอกจริงๆใช่ผมว่าเราไม่ได้มาตั้งรับตั้งแต่ต้นเพราะว่าเรายังสู้ได้ลิเวอร์พูลเคลียร์ก่อนจริงแต่ว่ามันไม่นานอ่ะลิเวอร์พูลก็ครองบอลไม่นานอาร์เซนอลก็ได้บอลกลับมาแล้วก็ทำเกมสู้กันไปสู้กันมายังสู้กันได้ดีอยู่นะผมดูว่าตั้งแต่ตอนไหนที่อาร์เซนอลเริ่มที่จะกลายเป็นฝ่ายที่แบบเอ้ยหาบอลไม่เจออะไรเงี้ยก็ดูไปเรื่อยนะมันเริ่มมาตั้งแต่นาทีที่45ใช่ไหมก็ดูไปมันก็ยังสู้ได้อยู่อาร์เซนอลก็ยังต่อบอลกันได้ดีนะครับทำเกมกันได้แบบไม่ได้ดูเสียหายอ่ะดูยังโอเคอยู่ก็ยังดูดีอยู่เอางี้ดีกว่านะครับตั้งแต่นาทีที่50เป็นต้นไปผ่านมา5นาทีนะครับเราก็เริ่มที่จะเสียการครอบครองบอลลิเวอร์พูลก็บอลไปทางไหนก็เจอลิเวอร์พูลอะไรเงี้ยเหมือนบอลมันถูกลำเลียงเข้าไปในกรอบเขตโทษแล้วอาร์เซนอลก็ยังสกัดได้ดีอยู่แต่การสกัดออกมามันกลายเป็นว่า บอลที่สกัดออกมาเนี่ยไปเข้าทางลิเวอร์พูลนะครับคืออาจจะพูดไม่ได้ซะทีเดียวหรอกว่าเราไม่ได้ไปเล่นตั้งรับนะครับคือณนาทีที่สัก50เนี่ยลิเวอร์พูลเริ่มได้บอลเยอะขึ้นแล้วก็โหมกระหน่ำเข้ามานักเตะอาร์เซนอลเนี่ยก็เหมือนลงไปช่วยกันน่ะลงไปช่วยกันผมก็เชื่อว่าน่าจะได้รับการ brief มาให้ลงไปช่วยเกมรับแต่ว่าพอลงกันไปอัดอยู่ในกรอบเขตโทษเนี่ยบอลที่สกัดออกมาเนี่ยมันไม่มีนักเตะอาร์เซนอลที่คอยเก็บบอลอยู่แถว2เลยไงคือแบบออกมามันก็โดนลิเวอร์พูลเหมือนเตะบอลไปอัดกำแพงอะไรอย่างนั้นน่ะ ประมาณนี้ก็เลยอีกอย่างหนึ่งที่มีคนพูดก็คือเราก็เลยกลายเป็นว่าต้องกลับลงไปตั้งรับโดยปริยายอันนี้ก็ถูกนะผมว่าก็ถูกคือเราไม่ได้ตั้งรับแต่แรกแต่ว่าด้วยความที่เราก็เอาแน่คือไม่ได้เพิ่มก็อย่าเสียก็ลงไปช่วยกันรับแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยสักนาทีที่ ท้ายๆอ่ะสักอาจจะ10นาทีสุดท้ายไหมที่อาร์เตต้ารู้สึกว่ายังไงก็ไม่น่าจะได้ประตูเพิ่มแล้วอ่ะถึงแม้เราจะได้โอกาสจากการโต้กลับเร็วนะจริงๆมาร์ติเนลลี่เนี่ยวันนี้เล่นดีมากแต่ว่ายกเว้นจังหวะ2จังหวะที่เขาได้บอลแล้วก็ควรจะได้มีโอกาสยิงประตูบ้างแต่เขาไปจ่ายช่องมันกว้างมากเลยนะแต่ที่เขาจะจ่ายให้บูโยซาก้าเนี่ยแต่เขาจ่ายลึกไปนิดนึงอ่ะมันทำให้ลูกนั้นเสียโอกาสคือถ้าเราทำได้เราก็น่าจะเปลี่ยนเกมไปได้เหมือนกันนะครับผมว่าเกมมันก็ประมาณอย่างนี้แหละส่วนหลังเกมเนี่ยก็มีการให้คะแนนนักเตะอันนี้นั่นโน่นออกมานะครับจริงๆแล้วนักเตะอาร์เซนอลก็ทำได้ดีกันแทบทุกคนนะครับก็คนที่จะได้คะแนนเยอะสุดก็ดูเหมือนว่าจะเป็นแรมสเดลนะครับรองลงมาก็มาร์ติเนลลี่แต่ว่าบางแหล่งก็จะให้มาร์ติเนลลี่เป็น Man of the Match แต่ว่าส่วนตัวแล้วอ่ะผมมองว่าแอนแรมสเดลเนี่ยต้องได้ละ Man of the Match นะครับคะแนนความสามารถเนี่ยแรมสเดลก็10เต็ม10นะครับ ไม่หักเลยดีกว่า เอามาดูคอมเมนต์ของแฟนบอลอาร์เซนอลดีครับกันหน่อยนะครับก็รู้สึกว่าคลิปล่าสุดเนี่ยจะไม่ค่อยเป็นที่โปรดปรานของแฟนบอลสักเท่าไหร่นะปกติก็จะมีคอมเมนต์กันมาเยอะพอสมควรเอาวันนี้เนี่ยก็มีคน ช่วยคอมเมนต์มานะครับ ผมบอกว่าซาร่าเนี่ยยิงพลาดไปไม่รู้ตอนนั้นเจอใครนะเป็นเจอเชลซีไหมหรือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ คุณอายูน่าเที่ยวเนาะก็บอกว่า ซาร่าพลาดตอนที่เจอกับบอร์นมัธครับใช่นั่นนะภาพในสมองผมเริ่มกลับมาแล้วนะครับก็ช่วงนี้เป็นไรไม่รู้นะครับความจำเริ่มจะไม่ค่อยดีแล้วคุณชนาทิพย์บอกว่าเกมเปลี่ยนเพราะนิสัยเดิมๆของชาก้านะทีมตัวเองได้เปรียบอยู่แท้ๆพี่ต้าก็เปลี่ยนตัวช้าไปหน่อยก็เชื่อว่าน่าจะมีผลบ้างนะครับคือจังหวะมันอาจจะแบบช็อตไปเพราะเพื่อนๆนี่ก็เข้าไปวุ่นวายกับการแยกทางด้านชาก้าออกมานะครับแล้วหลังจากนั้นอาจจะยังตั้งตัวกันไม่ติดนะครับเชื่อว่าอาจจะยังสับสนอาจจะยังจิตใจว้าวุ่นกันอยู่อันนี้ก็เป็นไปได้นะครับส่วนคุณปุ้มปุ้ยก็บอกว่าเกือบชนะแล้วแล้วก็เกือบแพ้เกือบตายนะแต่ก็ยังดีที่มี1แต้มกลับบ้านคือ1แต้มก็ยังดีจริงๆนั่นแหละแต่ว่ามันลึกๆแล้วมันอาจจะไม่ดีสักเท่าไหร่นะเพราะว่า1แต้มเนี่ยเป็นการเปิดโอกาสให้แมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยกลับมามีหวังลุ้นแชมป์อย่างจริงๆจังนะเพียงแค่เขาชนะทุกนัดที่เหลือเนี่ยเขาก็จะเป็นแชมป์แน่นอนนะครับคุณประกอบบัวผันบอกว่าได้2ลูกแล้วสู้ไม่ได้แล้วปิดประตูเลยดีไหมคะแอดก็ เนี่ยเป็นสิ่งที่น่าคิดนะผมว่าพอเรานำ2ลูกแล้วเนี่ยปิดเกมเลยอ่ะมันดีไหมหรอคือถ้าอย่างครึ่งหลังอ่ะปิดเกมเลยบางทีอาจจะไม่ดีนะคือเราก็เหมือนปิดเกมนะครึ่งหลังอ่ะคือเราลงไปอุดกันอยู่หน้าประตูลงไปช่วยกันตรงนั้นแต่ว่าบอลที่มันออกมาเนี่ยมันก็เหมือนเตะบอลอัดกำแพงแล้วกระดอนออกมาแล้วก็ให้ลิเวอร์พูลเขาเตะอัดเข้าไปใหม่อันนี้ก็มันก็ต้องอาศัยโชคชะตาจังหวะอะไรต่างๆพอสมควรนะซึ่งเราโชคดีเราก็อาจจะไม่โดนแต่ว่าเราดันโชคไม่ดีหรือเราอาจจะพลาดกันเองหรืออาจจะด้วยความที่แฟนบอลที่อาร์เซนอลเองเราไม่ใช่ทีมที่เน้นรับอ่ะพอเรามาเล่นตั้งรับแล้วเราก็เลยทำได้ไม่ดีเหมือนทีมแบบที่เขาหนีตกชั้นทีมเล็กๆอะไรเงี้ยที่พอเวลาบางทีเขามาตั้งรับแล้วแน่นๆเนี่ยเขาทำได้ดีนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็อาจจะมีประมาณอย่างนี้นะครับสำหรับความคิดเห็นจากทางแฟนบอลก็ เอาไว้มีเวลามากๆคราวหน้าก็จะหยิบยกมาพูดคุยกันให้มันเยอะกว่านี้หน่อยนะครับในส่วนของข่าวคราวที่จะเกี่ยวข้องกับเกมนี้นะครับที่ยังดูไม่จบไม่สิ้นเนี่ยก็มีรายงานจากฟุตบอลลอนดอนนะครับที่รายงานข้อสังเกตนะครับว่าเบนไวท์เนี่ยทำให้มิเกล อาร์เตต้าเนี่ยโกรธมากนะครับในจังหวะที่เขาเสียบอลนะครับโดยความผิดพลาดดังกล่าวเนี่ยนะครับมันก็นำไปสู่จังหวะที่แอนดี้โรเบอร์สันเนี่ยนะครับพยายามที่จะทำประตูแล้วมันก็แป๊กแล้วมันก็ไปเข้าทางโมซาร่านะครับแล้วในเกมนี้เองเนี่ยในจังหวะที่โรเบโต เฟอร์มิโนเนี่ยนะครับทำประตูตีเสมอลิเวอร์พูลเนี่ยก็อยู่ในตำแหน่งที่จริงๆแล้วเบนไวท์ควรจะต้องดูแลอะไรแบบนี้แต่ว่าจริงๆแล้ววันนี้เบนไวท์ก็ต้องให้ความยุติธรรมกับเขานะครับเขาไปเสียใบเหลืองตั้งแต่ต้นเกมซึ่งจังหวะนั้นเขาเสียบอลแล้วก็จะพยายามไปสกัดไม่ให้ผู้เล่นลิเวอร์พูลเนี่ยเอาบอลไปเล่นเพื่อเล่นโต้กลับเร็วนะครับแต่ว่าผมว่าลูกนั้นใบเหลืองก็ใจร้ายไปนิดนึงนะผมว่าเขาก็เล่นที่บอลนะส่วนกรณีที่ผู้คนเนี่ยตั้งข้อสังเกตว่าแกรนชาก้าไปงัดกับทางด้านอเล็กซานเดอร์อาร์โนเนี่ยมันทำให้แฟนบอลลิเวอร์พูลเนี่ยลุกฮือขึ้นมาช่วย support ทีมมากขึ้นนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วผมไม่เห็นด้วยนะว่าจังหวะนั้นมันจะทำให้แฟนบอลลิเวอร์พูลลุกฮือขึ้นมาได้มากมายกว่าที่พวกเขาทำอยู่นะครับก็เราก็รู้อยู่แล้วว่าที่แอนฟิลด์เนี่ยมันเป็นสนามที่น่ากลัวสำหรับคู่แข่งอยู่แล้วแฟนบอลเขาค่อนข้างไม่ปล่อยให้นักเตะเขา walk alone อยู่แล้วอะไรเงี้ยนะครับก็อาจจะมีปฏิกิริยาจากแฟนบอลเพิ่มขึ้นมาอีกนิดหน่อยนะครับแต่ว่าผมค่อนข้างเห็นด้วยกับเอียนไรท์นะว่าจริงๆไม่ควรที่จะไป โยนความผิดให้กับทางด้านแกรนชาก้านะว่าที่เราโดนตีตื้นขึ้นมาจากโมซาร่าลูกนั้นเนี่ยเป็นเพราะว่าแรงกดดันแรงสนับสนุนเสียงเชียร์จากแฟนบอลทำให้นักเตะลิเวอร์พูลเนี่ยฮึดสู้ขึ้นมาอีกแล้วก็นำไปสู่ประตูนั้นจริงๆมันก็อาจจะไม่ใช่ก็ได้มันไม่ใช่หลักฐานที่ชัดเจนนะพูดถึงเรื่องหลักฐานที่ชัดเจนนะครับมันมีเรื่องราวหนึ่งที่จะเชื่อมโยงกับเรื่องนี้ได้นะครับคือมันมีนักเตะคนหนึ่งที่อาร์เซนอลเคยให้ความสนใจนะเมื่อปีที่แล้วเป็นนักเตะของเรือดำน้ำสีดำนะครับเบียร์เรียลซึ่งจริงๆว่าจะเล่าวันสองวันแล้วล่ะข่าวนี้แต่ว่ามันมาติดเกมที่จะต้อง ติดตามกันในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับคือเรื่องของเรื่องมันเกิดขึ้นเมื่อนักเตะของเบียร์เรียลอย่างอเล็กซ์บาเอน่าซึ่งเคยเป็นนักเตะที่อาร์เซนอลให้ความสนใจนะนักเตะคนนี้คือผลงานดีทำประตูได้ต่อเนื่องนะครับเล่นริมเส้นส่วนตัวผมก็เคยเชียร์ให้อาร์เซนอลเนี่ยคว้านักเตะรายนี้มาร่วมทีมนะคือค่าฉีกสัญญาเขาเนี่ยมันไม่สูงด้วยฝีเท้าดีนะครับแต่ว่าปากไม่ค่อยดีนะมีความรู้สึกว่าปากไม่ค่อยดีเพราะว่าเมื่อวันก่อนที่เบียร์เรอัลเอาชนะเรอัลมาดริดไวแน่เนี่ยไปโดนบาลเบเด้นะนักเตะของเรอัลมาดริดไปดักต่อยนะก่อนที่จะขึ้นรถบัสหลังจากการแข่งขันนะที่เรอัลมาดริดเนี่ยแพ้ เบเรล2-3 แต่ว่าที่ต่อยเนี่ยไม่ใช่ว่าแพ้แต่ที่ต่อยเนี่ยเพราะว่าบาเบเด้เนี่ยบอกว่าไบน่าเนี่ยไปด่าเขานะครับตอนที่ไปเสียบกันแล้วก็มีการพูดจากันแนะกันแหนกันประมาณลุกขึ้นมาแล้วก็มีด่านั่นโน่นนี่ประมาณว่าด่าไปถึงเรื่องของลูกที่จะไม่ได้เกิดมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คือมันก็เชื่อมโยงไปถึงเรื่องราวที่เกี่ยวกับครอบครัวของบาเบเด้นะครับซึ่งเขาเนี่ยมีภรรยาที่ตั้งครรภ์อยู่แล้วก็ลูกของเขาเนี่ยเหมือนหมอเนี่ยแจ้งว่าจะไม่ได้เกิดมานะครับเพราะว่ามีโครโมโซมผิดปกติอะไรเงี้ยแล้วข่าวเนี่ยก็บอกว่าคนใกล้ชิดของบาเบเด้เนี่ยบอกว่าไบน่าเนี่ยไปพูดเรื่องนี้นะครับทำให้บาเบเด้เนี่ยไม่พอใจแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวไปเจอกันข้างนอกนะครับล่าสุดเนี่ยทางไบน่าเนี่ยก็ไปแจ้งความนะครับเพราะว่าครอบครัวเนี่ยก็ได้รับผลกระทบโดนขู่ฆ่าโดนด่านั่นโน่นนี่เยอะแยะเหมือนกันนะครับก็เลยรู้สึกว่าตัวเองได้รับผลกระทบที่ไม่ค่อยแฟร์เพราะว่าตัวเองไม่ได้พูดนะครับแล้วก็บอกว่ามีการเปิดเผยออกมาจากคนใกล้ชิดของบาเบเด้ว่าไบน่าเนี่ยพูดแบบนั้นแต่ไบน่าบอกว่าหลังจากที่เขาปล่อยข่าวออกมามันก็ไม่ได้มีหลักฐานอะไรตามมาว่าผมพูดซึ่งแน่นอนผมไม่ได้พูดอะไรอย่างนี้นะครับคือเรื่องนี้มันพิสูจน์ไม่ได้มันมีแต่ในสนามแล้ว2คนเท่านั้นที่รู้เพราะว่าคงจะไม่มีคนอื่นเข้าไปได้ยินตรงนั้นด้วยณสถานการณ์นั้นแต่ถ้าเกิดสอบสวนไปแล้วมันมีคน ที่ยืนยันได้ก็ต้องดูอีกว่าไอ้คนนั้นมันคือใครมันใกล้ชิดกับใครอะไรเงี้ยซึ่งมันพิสูจน์ได้ยากมากว่าไบน่าพูดหรือเปล่าแต่ว่าถ้าเรามองตามcommon sense น่ะเราต้องมีความรู้สึกว่าเอาไอ้คนนี้มึงจะไปดักต่อยเขานอกสนามอ่ะมันต้องมีเรื่องอะไรแบบหนักมากในสนามไม่ใช่เสียบกันปกติแน่นอนผมว่าเพราะเสียบปกติเนี่ยมันก็โดนกันเยอะอยู่แล้วเสียบกันขาหักก็ไม่มีใครไปดักต่อยกันนะครับแต่ว่าน่าจะเป็นเรื่องคำพูดเนี่ยแหละนะครับที่ทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นซึ่งตอนนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องราวของตำรวจแล้วล่ะว่าจะสืบสวนแล้วออกมายังไงนะครับเอาละนั่นก็เป็นเรื่องราวของอเล็กซ์ไบน่ากับทางด้านบาเบเด้นะครับซึ่งก็เป็นนักเตะฝีเท้าดีทั้งคู่เลยต้องดูว่าต่อไปจะยังไงต่อนะเอาพูดถึงเรื่องราวของนักเตะที่อาร์เซนอลสนใจนะครับมีข่าวออกมานักข่าวอย่างจอชนิโคล่านะครับของทาง Sport Witness ซึ่งรายงานออกมาว่าอาร์เซนอลเนี่ยสนใจจะคว้าตัวมาเทอุส กอนซาเวสของฟลาเมงโกนะครับซึ่งว่ากันว่าเป็น wonderkid อีกคนหนึ่งของวงการฟุตบอลบราซิลนะครับหลังจากที่อาร์เซนอลเนี่ยก็เล็งเอ็นดริกนะครับซึ่งตัวนั้นนี่ก็ top มากนะครับย้ายไปอยู่กับเรอัลมาดริดเรียบร้อยนะครับอาร์เซนอลก็พลาดไปตามระเบียบหลังจากนั้นอาร์เซนอลก็ต้องมาแย่งทางด้านวิกตอร์โรเก้ครับกับทางด้านบาร์เซโลนาซึ่งคนนี้ผมชอบนะครับชอบรู้สึกว่ามีความคล้ายกับกุนอาเกโรนะครับตัวไม่สูงแต่ว่าทักษะดีมากแล้วก็ดูดีนะครับดูน่าสนใจมากๆนะครับแล้วก็เคยมีข่าวว่าไปที่ลอนดอนด้วยนะเพื่อที่จะเจรจากับหลายสโมสรซึ่งก็หนึ่งในนั้นมีอาร์เซนอลด้วยนะครับซึ่งถ้าสามารถคว้าโรเก้มาได้เนี่ยก็ถือว่าเป็นผลงานชิ้นโบแดงของเอดูกัสปาวได้เลยนะครับเพราะว่าจะทำให้แนวรุกของอาร์เซนอลเนี่ยดูดีไปอีกหลายปีเลยนะครับพูดถึงนักเตะรายนี้เนี่ยนะครับก็ ได้รับความสนใจจากหลายทีมทั่วยุโรปนะครับอาร์เซนอลก็เป็นหนึ่งในนั้นทางรายงานเนี่ยบอกว่าไม่ต้องการจะพลาดคว้าตัวนักเตะรายนี้แล้วนะครับน่าจะยอมทุ่มเงินมหาศาลนะครับเขาบอกว่า at any cost ก็ทำนองว่าราคาไหนก็เอาอะไรเงี้ยนะครับส่วนตัวผมก็ไปดูฟอร์มของนักเตะรายนี้มาพอสมควรเหมือนกันนะกอนซาเวสก็เป็นนักเตะที่มี potential นะดูมีอนาคตด้วยอายุ 17 ปีเนี่ยเขาลงเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ของฟลาเมงโกไปแล้ว 11 นัดนะครับแล้วก็ยิงไปแล้ว 2 ประตูด้วยโดยนักเตะรายนี้เนี่ยจะมีอายุครบ 18 ปีในเดือนสิงหาคมนี้นะครับนั่นก็แปลว่าจะสามารถเซ็นสัญญาเป็นนักเตะอาชีพได้นะครับสโมสรหลายๆสโมสรรวมถึงอาร์เซนอลด้วยเนี่ยก็สนใจที่จะได้ลายเซ็นนักเตะรายนี้นะครับแล้วก็กำลังพยายามอย่างสุดความสามารถนะครับที่จะเอาชนะคู่แข่งรายอื่นๆโดยสัญญาฉบับปัจจุบันของกอนซาเวสเนี่ยนะครับกับทางด้านฟลาเมงโกเนี่ยก็จะหมดลงในปี 2025 แต่ว่าก็ไม่ง่ายนะครับนักเตะคนนี้มีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่100ล้านยูโรนะครับซึ่งแปลว่าอะไรแปลว่าถ้าอาร์เซนอลจะเอาจริงๆ at any cost จริงๆเนี่ยต้องยอมจ่าย100ล้านยูโรนะครับถือว่าเยอะไหมเยอะแต่ได้นักเตะที่ดีไหมผมว่าก็ดีแต่มันเยอะเกินไปนะครับสำหรับอายุประมาณนี้ถึงจะมองว่าโอเคในอนาคตค่าตัว100ล้านยูโรนี่เป็นเรื่องปกติเพราะว่าทุกวันนี้เขาก็ซื้อกัน100ล้านยูโรกันมากหน้าหลายตาอยู่แล้วมีเคลมูดริกก็100ล้านยูโรอะไรเงี้ยนะครับซึ่งผมว่ายังไงผมก็ยังมองว่าแพงไปอยู่ดีนะครับก็ต้องอาศัยเอดูกัสปาวอีกแล้วแหละในการที่จะต้องใช้ความเป็น Brazilian Connection นะครับในการไปเจรจาให้สามารถที่จะดึงตัวนักเตะรายนี้มาด้วยราคาที่ต่ำกว่าค่าฉีกสัญญานะครับรายงานบอกว่าอาร์เซนอลเนี่ยค่อนข้างมีมุมมองว่าตัวเองเนี่ยจะสามารถคว้านักเตะรายนี้มาร่วมทีมได้นะครับซึ่งถ้ายังไม่ได้ในตอนนี้เนี่ยก็เชื่อว่าในอนาคตเนี่ยเชื่อว่าจะสามารถดึงนักเตะรายนี้มาร่วมทีมได้ตามความตั้งใจนะครับรายงานบอกว่าสิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าอาร์เซนอลจะสามารถคว้านักเตะรายนี้มาร่วมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้เลยหรือเปล่านะครับก็ต้องติดตามดูกันโดยนักเตะรายนี้เนี่ยก็เล่นในตำแหน่งริมเส้นฝั่งขวาก็ได้ซ้ายก็ได้นะครับแล้วก็เป็นมิดฟิลด์ตัวรุกก็ได้ด้วย skill ของเขาเนี่ยก็ไม่น่าแปลกอะไรที่จะเล่นได้ทุกตำแหน่งในแนวรุกนะครับเอาล่ะพูดถึงนักเตะในแนวรุกอายุน้อยเนี่ยนะครับเราก็มีนักเตะอย่างฟลอรินบาโลกันนะครับที่ตอนนี้ก็มีข่าวว่าอาร์เซนอลเนี่ยพร้อมขายนะครับโดยสื่อ Daily Mail รายงานนะครับว่าอาร์เซนอลเปิดกว้างสำหรับการขายฟลอรินบาโลกันออกไปในช่วงซัมเมอร์นี้เนื่องจากกองหน้าดาวรุ่งรายนี้เนี่ยไม่ต้องการที่จะกลับมาเป็นตัวสำรองนะครับโดยกองหน้าวัย 21 ปีรายนี้ถูกปล่อยยืมให้ไปเล่นอยู่กับแบงค์ในลีกเอิงของฝรั่งเศสนะครับโดยตอนนี้ลงเล่นไปแล้ว 31 นัดยิงไป 19 ประตูนะครับรั้งเป็นอันดับ 3 ของดาวซันโวลีกเอิงโดยรายงานระบุนะครับว่าบาโลกันไม่ต้องการจะ เป็นตัวเลือกอันดับที่ 3 ในทีมของมิเกล อาร์เตต้านะครับรองจากกาเบรียล เชซุสแล้วก็เอ็ดดิน เคเทียขณะเดียวกันเจ้าตัวไม่มีแผนที่จะต่อสัญญากับอาร์เซนอลนะครับและก็ไม่ต้องการถูกปล่อยยืมอีกครั้งหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับจึงมีความรู้สึกว่าอาจจะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมสำหรับการอำลาทีมนะครับโดยบาโลกันเนี่ยยังคงติดต่อกับอาร์เซนอลอยู่ตลอดเวลานะระหว่างการยืมตัวและก็ยังมีความเป็นไปได้ที่เขาจะตามรอยวิลเลียมซาลิบากองหลังที่ถูกปล่อยยืมตัวไปหลายฤดูกาลนะครับแล้วก็สามารถกลับมาและแทรกขึ้นมาอยู่ในทีมตัวจริงได้ในที่สุดนะครับเอาฟอร์มมันร้อนแรงในลีกเอิงของทางด้านบาโลกันเนี่ยก็ได้รับความสนใจจากหลายสโมสรยักษ์ใหญ่นะทั้งเอซีมิลานอินเตอร์มิลานโอลิมปิกมาร์เซย์แล้วก็อาร์เบไลป์ซิกด้วยนะครับนั่นก็ทำให้อาร์เซนอลเนี่ยไม่สามารถจะนิ่งนอนใจได้นะครับก็ต้องพยายามต่อสัญญากับนักเตะรายนี้หรือไม่ก็ต้องยอมขายไปนะครับนั่นก็ขึ้นอยู่กับการเจรจากันในช่วงซัมเมอร์นี้โดยอาร์เซนอลเนี่ยยังไม่ได้ตั้งราคาของบาโลกันนะครับแต่ว่าโดยรายงานจาก The Times เนี่ยเปิดเผยว่ามิลานเนี่ยเชื่อว่าจะสามารถคว้านักเตะรายนี้ไปร่วมทัพด้วยค่าตัวประมาณสัก30ล้านปอนด์นะครับก็เชื่อว่าแฟนบอลอาร์เซนอลเนี่ยคงจะอยากให้บาโลกันได้พิสูจน์ตัวเองสักฤดูกาลหนึ่งนะครับแล้วค่อยมาว่ากันหรืออย่างน้อยครึ่งฤดูกาลโดยส่วนตัวเนี่ยผมก็อยากจะให้เจ้าตัวได้มีโอกาสลงเล่นในสีเสื้อของอาร์เซนอลแบบจริงๆจังสักครั้งหนึ่งนะครับแล้วค่อยมาดูกันว่าจะยังไงกันต่อส่วนเรื่องของการต่อสัญญาเนี่ยนั่นแหละผมว่ามันก็อาจจะยังยากอยู่ยกเว้นว่าอาร์เซนอลจะต้องให้โอกาสบาโลกันลงเล่นเป็นตัวจริงเยอะหน่อยนะครับซึ่งก็น่าสนใจว่าอาร์เตต้าจะตัดสินใจยังไงนะครับแต่ปกติแล้วอาร์เตต้าก็ไม่ค่อยจะอ่อนข้อให้กับนักเตะสักเท่าไหร่นะครับใครที่ไม่มีใจเล่นให้สโมสรแต่นี่มันบอกว่าไม่มีใจก็ไม่ได้นะมันอยากเล่นนะแต่ว่าสโมสรไม่ได้ให้เล่นนะครับเอาละก็เดี๋ยวติดตามกันนะว่าเรื่องราวนี้จะจบยังไงนะครับสำหรับข่าวสารความเคลื่อนไหวของอาร์เซนอลในวันนี้ก็อาจจะมีเพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณแฟนบอลอาร์เซนอลทุกท่านนะครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับขอบคุณนะครับ